ขี่ดีๆค่ะเดี๋ยวเราจะคว่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ตลาดนะคะ ไปไป ขึ้นดาดฟ้า
ต้องขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ โอเคอ่ะถึงห้างสรรพสินค้าแล้วค่ะวันนี้มาซื้อมาม่าหน่อยค่ะ
มาม่า
นี่ไงมาม่าเจอแล้วค่ะ
ไม่ อ่ะ ไม่มีค่ะมีแต่
อ่าไม่มีเขาเรียกอะไรคะ
ไม่มีซองมาม่ามี
อ๋อเขาเรียกอะไรลูก
ขอลองก่อนรถ
อ๋อเหรอ
ก่อนนะคะนี่ มีแต่ซองคุกกี
มีแต่ซอง
้
แล้วขายอะไรบ้างคะ
มีไอติมเอาไอติมไหมคะ
เอาไอติมมาหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน
โอ้เดี๋ยวอย่าพึ่งเหรอ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ขอ
ดินดินดิน
จ่ายบัตรหน่อยนะคะอา
ได้
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นที่จ่ายบัตร
เป็นที่จ่ายบัตรเลยเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่
โอ้ ที่จ่ายบัตร ได้เลย
แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเลยค่ะ
แต่
ดึงดึงดึง อาศัยรถใช่ไหมลูก
ขึ้นรถก่อนนะคะ
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนอ่ะโอเค ขึ้นได้เลยยัง
ได้แล้ว
โอ้ขึ้นได้แล้ว
แต่อย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่าพึ่งใช่ไหมลูก
ต้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันนี้ไม่จ้า
เอาค่ะ แล้วก่อนนอนเราจะกินนมเปรี้ยวไหมคะ
ก่อนนอนต้องกินอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ
โอเค
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดตังก่อน
ขอบคุณค่ะ คิดตังค์กันแค่นี้ก่อนเนาะ
ใช่
แค่นี้ก่อนใช่ไหมลูก ติดติดอ่ะยิงให้ดูหน่อยค่ะ มันจ่ายตังค์ได้จริงหรือเปล่าลูกยิงให้ดูหน่อยค่ะ ดึงดึงดึง ติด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  อืม อ่ะ จ่ายตังค์ได้จริงไหมคะ ตึงตึงตึง
โอเค คิดตังก่อนอย่าเพิ่ง
โอเคโอเค กี่บาทคะ
สี่ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
โอเค
โอเค
นี่ค่ะมีตังอยู่
มีตังอยู่ใช่ไหม
ตังเลี้ยงตังค่ะ
ตังตังตังเป็นเหรียญหลายตัง ต้องซื้อยังไงคะ หมายถึงว่าถ้าเราซื้อเราจะได้ตังกลับบ้านด้วยใช่ไหมหนุ่ม ขอบคุณค่ะ อ่ะเต็มรถแล้วลูก เต็มรถล้นแล้วค่ะ ล้นแล้วค่ะ
หนักเกิน
หนักเกินลูก กลัวจะกลับไม่ไหวค่ะ กลัวขับรถไม่ไหวลูก จะขับไหวไหมคะ
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
จะขับไหวไหมนะโอ้หัวปุ๊ก อืมหัวปุ๊กอีกแล้วค่ะ
โอ้ย
ว้า
หนักไง
หนักจริงๆค่ะ
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
ใช่ไหมคะ หัวปุ๊กเลย ดันดันดัน อ่ะ โอเค ซื้อของแล้วกลับบ้านได้ค่ะ
น้ำผึ้ง
อย่าพึ่งเหรอ นึกว่าให้กลับบ้านได้
อย่า
เอาอีกนิดนึง อีกนิดนึง
ขนม
โอเค ขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็นแล้
มองไม่เห็นเลย
ว
มันเยอะใช่ไหมลูก อ่ะกลับบ้านได้พื้นลงลิฟต์ลงลิฟต์
ปิง ปิง
อ่ะพื้น